นะครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะให้ชมเจ้าดงไฟนะครับนกต่อเชลยเจ็ดสิบบวกนะครับเจ็ดสิบกว่าตัวนะครับ นกสามปีนะครับเป็นนกป่าภูเขานะครับตัวนี้จะหนักคูนะครับเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ กลางโป่งนะครับกลางปีนปีนนะครับเสียงเพราะนะครับกุกเดียว เป็นนกแก่คูนะครับผม คารมพอมีนะครับ แต่จะหนักคูนะครับผมชอบนะครับชอบนกแก่คูก็เลยจัดมาให้ เอฟ ซี นะครับ เนี่ยครับนกตัวแดงๆนะครับนกภูเขาแท้ เนี่ยครับท่านใดสนใจนะครับเสียงนี้กุกเดียวนะครับ วางกุกเพราะๆนะครับ ทักมาโทรมานะครับ ทั้งวันนะครับผมแขวนไว้ต้นไม้ อันส่วนตัวนู้นเจ้าเร่งด่วนครับผม เก๋คูเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ล่อกันหมดวันแล้วครับผม <laughs> ดูครับ ชอบแบบไหนนะครับเร่งด่วนก็ยังอยู่ยังไม่มีเจ้าของนี่ครับดูดงไฟครับ คูขึ้นดานดีมากนะครับ แก่คูนะครับนก คูมันๆนะครับถ้านกเข้า ขยับเป็นคู่นะครับใครชอบสไตล์แก่ๆคู นะครับนี่ครับคู่นี้เลยนะครับเจ้าเร่งด่วนกับเจ้าดงไฟนะครับ ขึ้นต้นเสียงจะเป็นอีกเสียงหนึ่งเลยนะครับเสียงจะปีนใหญ่เลยนะครับ นะครับพญาคูอีกคู่หนึ่งนะครับนก เฉลยเจ็ดสิบบวกนะครับ นกสามปีใครสนใจนะครับ ทักมาโทรมานกกำลัง สดนะครับผม สับกระจายครับ คู่นี้ นี่ครับ ถัดฟ้านี่เจ้าเร่งด่วนนะครับผม ไม่มียอมกันนะครับ ใครชอบนกโทนเสียงกลางเต็มปีนใหญ่นะครับ ฟังเพราะๆนะครับผม เกคูนะครับ นกหมานพอสมควรนะครับนกสามปีเฉลยเจ็ดสิบบวก นกกำลัง จีนนะครับกำลังจีนจัดนะครับ จะดงไฟนะครับตัวถาดเขียวนี้นะครับ ใครชื่นชอบนะครับเสียงแบบไหน โทรมาถามค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้นะครับผม นะครับเจ้าเร่งด่วนก็เป็นสองกุกเกมนะครับมีอ่างหลงสองคำนะครับ เดี๋ยวครับมันบาคูเนี่ยครับ เรียกละ เกณฑ์กำลังเกณฑ์จัดนะครับ ท่านใดสนใจ ใครช้าไม่ทันนะครับผม ถ้าชอบโทรมาถามด้วยตัวเองเลยไม่ต้องถามให้กันนะครับบางคนเดี๋ยวก็เพื่อนฝากถามอะไรฝากถามนะครับ ถามได้นะครับไม่เอาไม่ว่ากันนะครับของเล่นนะครับผม เอาให้ถูกใจท่านนะครับผม เสียเงินแล้วต้องได้ของดีครับ เนี่ยครับเสียงเพราะๆนะครับ คูกระจายสับกระจายเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ชยาจากชลบุรีนะครับจัด เจ้าปักษากับเจ้าอ่างเพชรไปสองคู่เลยนะครับเดี๋ยวรอส่งวันจันทร์นะครับพี่เกส่งวันจันทร์ขอบคุณมากๆนะครับผมที่จัดไป นะครับ ลงปีกอยู่นู่นนะครับนู่นนู่นอ่างเพชร นู่นเจ้า ปักษาก็โยนอยู่นู่นนะครับ นกหมานนะครับค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ นู่นนะครับโยนอยู่นู่นนะครับ นี่นะครับดูมาดูเจ้าดงไฟนะครับกับเจ้าเร่งด่วนนะครับ เนี่ยครับดูเรียกเพราะๆ เนี่ยครับนกมันเจนจะจะเริ่มเรียกเริ่มคู ไอ้นั่นมันบ้าคูอยู่แล้วครับไอ้เร่งด่วน เนี่ยครับ ทั้งวันนะครับไอ้ดงไฟนี่กับไอ้เร่งด่วนนี่ครับ แขวนไว้ใกล้กันไม่ได้ครับมันอัดกันทั้งวันเลย เนี่ยครับเรียกเพราะๆนะครับ นกสายป่าภูเขาเพชรบูรณ์นะครับท่านใดสนใจนะครับ ไม่มียอมกัน ดูครับไอ้ เร่งด่วนนี่มันสุดยอดคูอยู่แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนก อืมนี่นะครับดูดงไฟครับ เสียงอิ่มๆนะครับฟังแล้วอิ่มดีนะครับ ครับของดีมีมา ไม่มากนะครับมีมาทีละตัว <laughs> สองตัวนะครับไม่ใช่ว่าจะมีเป็น สิบเป็นร้อยนะครับ มันต้องคัดมานะครับ อืมคัดพิเศษนะครับผมไม่ดีก็ไม่รู้จะเอามาแบ่งทำไมนะครับเสียชื่อเสียงนะครับ เอาไป เอฟ ซี ต้องเล่นได้ครับนก ถึงมันปรับหน้าปรับตา เดี๋ยวมันเข้าหน้าเข้าตาดีมันก็เล่นเหมือนเดิมมันครับนก ถ้าสายป่าคนเล่นสายป่าจะเข้าใจนะครับผม นกต่อเก่งๆมายัง drop เลยครับแต่ก็ให้เวลาเขาสักหน่อยนึง เนี่ยดูครับ เนี่ยรอโอกาสทำคลิปให้ เอฟ ซี อยู่ครับเจ้าดงไฟนะครับ มันจะเร่งด่วนกันยังใส่เลือกเจ้าของอยู่นะครับ ดูครับ นี่นะครับ เป็นนกภูเขานะครับก็จะประมาณนี้นะครับนั่นตัวเบลอเป็นนกพิราบเลยครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งใหญ่นะครับผม <laughs> อุดมสมบูรณ์ เนี่ยครับเรียกใส่กันละ เดี๋ยวก็ลงปีกใส่กันนะครับผม เนี่ยครับเรียกเพราะๆนะ นะครับลงปีกใส่กันละ เนี่ยครับนกมันเริ่มจีนมันจะประมาณนี้นะครับมันไม่เหมือนนกใหม่จดคูนะครับต้อง อาจารย์ที่เล่นนกจะจะเข้าใจนะครับผมถ้านกกินมันเริ่มจัดมันก็จะเรียกใส่กันอย่างเงี้ยครับแขวนมาใกล้ๆกัน ถ้านกใหม่จดคูนี่คูไม่กี่ยกมันก็ยืนใส่กันแล้วครับยืนเฉยใส่กันนะเคารพธงชาติใส่กันแล้วนะครับ เนี่ยดูครับ เนี่ยยัวนกดีขนาด เดินไปขันไปนะครับดูครับสไตล์ กินไปขันไปนะครับอาบแดดก็ขันนะครับ นกมันเริ่มจีนนะครับ ท่านใดชื่นชอบแบบไหนก็ทักมาโทรมานะครับ เรียกออกเจ๊กหัวโตนะครับ มีหนักมีเบานะครับตามสไตล์ นกมันต้องตัวมันในตัวมันต้องมีหลาย สไตล์นะครับมีลูกออดลูกอ้อนนะครับ บางตัวเสียงเดียวมันก็ไม่ไม่น่าฟังเท่าไหร่ <laughs> ตัวนี้เข้าตาครับเจ้าดงไฟ นกที่ผมคัดมาต้องผ่านผ่านตาผมก่อนนะครับผมถึงจะไปสู่มือ เอฟ ซี ได้นะครับ มาต้องคัดอีกทีนึงนะครับผมไม่ใช่ว่ามาแล้วจะไปปุ๊บปั๊บเลยนะครับนก อ่ะนี่ครับ ถ้านกป่าเข้าก็จะมีคารมมีขัดมีนุ้นของมันนะครับ อันนี้มันเล่นกันเองก็จะประมาณนี้ครับ เก๋านะครับเก๋าพอสมควร แต่ก็ยังไม่เก๋ากึกนะครับ มันยังไม่เหมือนนกต่อเชลยสองสามร้อยนะครับผม นกเชลยเจ็ดสิบกว่ากับสามสิบกว่านะครับ ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผม เนี่ยครับ เล่นมันครับนก นกมันแก่คู เนี่ยครับเนี่ยลงปีกใส่กันละ เนี่ย เรียกแก่คูเลยครับ เรียกลากๆนะครับ นะนะครับผมก็จะไม่พูดมากเนาะท่านใดชอบนะครับก็โทรมานะครับเจ้าดงไฟหรือเจ้าเร่งด่วนนะครับ คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม